ค่ะ มื้อนี้สิมานำเสนอวิธีตำส้มไทยเด้อจ้ะ ส่วนประกอบนะ พริกกระเทียมใส่หอมนิดนึงนะ ให้มันหวานเพิ่ม อันนี้เป็นเทคนิคของพี่เอง แล้วก็ถั่วลิสง กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเนี่ยต้องไปแช่น้ำอุ่นให้มันนุ่มเด้อ คันบ่แช่มันแข็ง มะนาว แล้วก็น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็เกลือนิดนึง สูตรของพี่ขาดเกลือบ่ได้เนาะ อันนี้จ้ะ บักเขือเทศ บักนาว บักนาวบีบใส่จั่งซี้ละ แล้วบักหุ่งนี่ คันผู้ใดบ่ได้ติดตามคลิปที่เป็นตำอีสานเนาะ วิธีเฮ็ดบักหุ่งให้กรอบก็คือไปแช่น้ำแข็ง สับๆๆ บักหุ่ง คันบักหุ่งบ่กรอบนะจ๊ะ เอาไปแช่น้ำแข็งจักพักหนึ่ง แล้วเอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำ ตำบักหุ่งสิแซ่บบ่แซ่บ มันอยู่ที่บักหุ่งกรอบบ่ คันบักหุ่งกรอบนะ ปัญหาที่ตามมาก็รสชาติก็สิน้อยลงจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้ะ จ้ะ แล้วแต่ผู้ใดมักเด้อจ้ะ คันผู้บ่กินเผ็ดก็ใส่เม็ดเดียวสองเม็ดก็มี แล้วแต่นะจ้ะ การตำใส่เกลือไปจักหน่อยหนึ่ง บ่ให้มันกระเด็นเนาะ น้ำตาลนี่ เราสิใส่ 3 ช้อน 3 ช้อน นี่นะจ๊ะ สาม ส่วนผสมกับน้ำตาล 3 ช้อน น้ำปลาก็ 3 ช้อน ย้านมันกระเด็น คันใส่นี่ก่อนมันก็จั่งสิบ่กระเด็นจ้ะ ใส่น้ำตาลทราย มันสิบ่กระเด็นจ้ะ ใส่นี่ก่อน หั่นบักเขือเทศเด้อจ้ะ เอา ตำไทยอาจจะอยากให้มันงามๆ เนาะ บ่ให้มันอันนี้ก็ได้ แล้วแต่ แต่พี่ก็มักให้มันละเอียด เพราะว่าจั่งบ่ได้เคี่ยออก มันก็สิเข้าน้ำตำบักหุ่ง คันเฮาใส่ คันเฮาเฮ็ดมันแหลก เข้ามันก็สิแซ่บเลย บักเขือเทศก็สิแซ่บ ตำไทยนี่ง่ายกว่าตำอีสานเด้อจ้ะ ให้มันออกมาสามรส เปรี้ยว หวาน เค็ม ใส่ให้มันเท่าๆ กัน บ่ยาก คันผู้ใดบ่กินผงชูรสบ่ใส่เลยก็ได้ เพราะรสมันจะออกมาบาลานซ์กัน ตำไป ตำให้มันแตกเนาะ คันบ่แตก คันบักเขือเทศบ่แตกบ่ออกรสเด้อจ้ะ ถ้ามันแตก บางคนใส่ให้มันงามๆ ซื่อๆ งามๆ ซื่อบ่แซ่บดอก แซ่บกับน้ำมะเขือเทศออกนี่แหละ อ้าว น้ำบักนาวนี่ก็น้ำตาล 3 ช้อน น้ำบักนาวก็ 3 ช้อนคือกันเด้อจ้ะ 3 ช้อนให้มันคือกัน จั่งสิบาลานซ์กัน น้ำปลาคือกันจ้ะ น้ำปลานี่ก็ใส่ 3 ช้อน ตวงจั่งซี้เลย ความเท่ากันจั่งสิได้ เนี่ย ผงชูรส ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ อันนี้ใส่ไปนิดนึงเด้อ เห็นบ่ มาเบิ่งมันสิน้ำหลายสิล่ะนี่ ตำไทย มันเข้ากันซะก่อน เอาบักหุ่งกรอบๆ ลง บ่ยาก ตำไทยนี่บ่ยาก ตำอีสานยากกว่า เพราะว่ามันปรุงเทื่อสิออกมานัว เอาบักหุ่งกรอบๆ ลง นี่จ้ะ หุ่งกรอบๆ ลงไป นี่ ลงไปเลย เพราะว่าตำไทยสิมักกรอบๆ กันเนาะ กรอบๆ ก็สิเข้าเส้นกรอบ กุ้งแห้งลงไปเลยจ้ะ กุ้งแห้งเนาะ เฮานี่ล่ะ เฮาก็สิซิมเบิ่ง คันรสมันบ่เข้มข้น ที่จริงไอ้ที่ใส่บักหุ่งหลายไป เห็นมันมีอยู่ก็เลย อันนั้นมันสำหรับไอ้จักขีดหนึ่ง ส่ำที่ใส่รสไปนั่นขีดหนึ่งก็อันนี้ล่ะ ให้ออกเปรี้ยวหวาน โอเคจ้ะ จ้า ออกมาแล้วตำไทยเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจะให้คนไทยซิมเด้อ มื้อนี้อาหารตอนยามเย็นจ้ะ อันนี้ตำอีสาน ตำลาว ผัก เนี่ยค่ะ อาหาร มีคนน้องๆ เขาถามมาว่า เอื้อย เจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าคือบ่อ้วน เจ้ากินจั่งใด ว่าซั่น นี่ล่ะค่ะ อาหารเอื้อยยามมื้อแลงเอื้อยกินจั่งซี้ คันบ่กินจั่งซี้ก็กินน้ำผักปั่นจ้ะ เอา อันคนไทยเพิ่นสิคอมเมนต์ตำไทยหลายเด้อจ้ะ เฮาก็สิใส่บักถั่วเนาะ กุ้ง แล้วก็อันนี้อันถั่วลายเสือโรยอย่างดีเด้อนี่ สิออกสามรส เอาไปตำกินเองได้เลยจ้ะ สูตรนี้ เดี๋ยวเบิ่งกล้องซะก่อนแหน่พ่อใหญ่ เออ เอายิ้มรอๆ กันน่ะ
ถึงคิวเราบ้างแล้ว วันก่อนเมื่อเช้า เขาตำอีสาน ตำลาวเนาะ ไปทำบุญที่วัดป่าบ้านใหม่นะครับ โอ้โห พระ พระตัก
เกลี้ยงเลย
หมดหม้อเลย ไม่เหลือญาติโยมเลย ก็แสดงว่า พระที่มาจำวัดอยู่พระบ้านใหม่นั้นเป็นพระทางภาคอีสาน
เยอะ
นะเกือบทั้งหมดมั้งมีพระกลางอยู่ไม่กี่รูปเนาะ ก็ทำส้มตำไปทำบุญก็ประสบความสำเร็จครับ ทำของที่พระ ชอบไปถวายพระนะครับ ก็อิ่มอกอิ่มใจกัน เย็นนี้ผมได้บ้างเหมือนกันนี่ตำไทย เพราะผมชอบรสนี้มากกว่า และที่สำคัญนี่มีกุ้งแห้งตัวโตๆนะฮะ <coughs> กุ้งแห้งตัวโต
นี่แนวเพิ่นมักกันคันตำแล้วบ่มีกุ้งแล้วเพิ่น
ถั่ว
บ่กินนำ เพิ่นบ่กินนำ
นะถั่วลิสงคั่วนะครับ มะเขือเทศถั่วฝักยาวอันเนี้ย
เนี่ยเห็นบ่ กุ้ง
อย่างเนี้ยมันสีสันเยอะกว่าตำ
อัน
ลาว
ใส่ไปแล้วกุ้งกินบ่เบิด อันแม่บ้านได้คอมเมนต์ว่าโอ๊ย
นั่ งกินกุ้งเปล่าๆเลย
มื้อ
เหมือนยำกุ้งเลย
หลังเจ้าอย่าใส่หลายปานนี้เด้อเสียดาย
เนี่ย เสน่ห์ของตำไทยมีสามรส
เป็นจั่งใดสามรสแม่นบ่
สี่รสรสเผ็ดด้วย
อ๋อรสเผ็ด
มีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานแล้วก็มีเผ็ด แล้วก็
อันผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ลดพริกลงเด้อจ้า
เครื่องเคียงถ้ากัดกับมะเขือเทศก็จะมีรสเปรี้ยวของมะเขือเทศ นะครับ ถ้าใครกินรสอร่อยเป็นเนี่ยมันก็ต้องมีสี่รสนะครับ นะครบถ้วนนะครับขอบคุณมากมื้อนี้ครับ
เจ้า เอาเจ้ากินผักบ่เป็นบ่
เดี๋ยวค่อยคืนเงิน
อันนี้กินโลดตั่วข้อยสิถ่ายก็จะจบ
วันนี้พิเศษครับ
อันนี้นี่อันนี้มีตูนเด้อมีทูนเด้อค่ะ
ขอกินสตรอเบอรี่แก้มส้มตำก็แล้วกันนะครับ
สตรอเบอร์รี่จ้ะ แกมส้มตำ ผลไม้
นะ ก็มีแก้มได้ทั้งผักลวกผักสดนะครับ อันนี้ไม่ใช่บอนนะครับนี่ทีแรกผมไม่รู้จักผมนึกว่าบอนเขาเรียกว่าตูนนะครับ
อันนี้ผักไชยาเด้อจ้ะ เออเอามาแกงส้มก็ได้
กิน สดๆก็ได้แกงส้มก็ได้นะครับ ถ้าบอนเนี่ยมากินสดผมไม่แน่ใจมันจะคันไหม
มันคันมันคัน
นะแต่ตูนเนี่ยนะอร่อยนะกินดู นะครับ กรอบ นะ บอนไม่เคยกินสดกินแต่แกงส้มนะ
อันนี้ก็ผักไชยาอยู่หลังบ้านลวกวิธีลวกก็คือ ต้มน้ำใส่เกลือใส่น้ำตาลเด้อจ้ะแล้วก็มาแช่น้ำเย็น อยากให้กรอบก็น้ำเย็นก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ผักนี่ค่ะสารพัดผักสารพัดสี กินลงไปกินโลดกินให้มันอิ่มเนี่ย กินให้มันอิ่ม รับรองว่าบ่อ้วนสุขภาพดีอีกต่างหากจ้ะ อันนี้กินนำได้จ้ะเป็นสมุนไพรกิน อันดั้งเดิมตำบักหุ่งดั้งเดิมเพิ่นสิเอานี่ใส่กับตำลาวนี่เพิ่นสิใส่นำเพิ่นว่าให้มันออกรสชาติคือตำ บั่งหั้นให้เอาหอมใส่นำจักหน่อยอะค่ะมันจะหวาน จ้ะมากินนำกันเนาะมากินนำกัน เอา ถ่าย สวัสดีจ้า สิกินโชว์ เอาผักมาหลายๆ แม่นอยู่บ่ แม่นกินอยู่บ่ อันนี้เด้อจ้า ผักไชยานี่ ผักไชยานี่เป็นลำนี่ แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายนี่ นี่ ลำมันนี่
ผัดกันถ่าย เดี๋ยวจะว่าคนทำไม่กล้ากินของ แต่ก็ทำมาสองอย่างนะฮะ เอาบอกสูตรที่ชอบ ที่ชอบ ใครชอบอันไหนก็กินอันนั้นนะครับ หรือว่าใครอยากกินของอีกฝ่ายหนึ่งก็ เขาก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์
คนอีสานขาดตำบักหุ่งบ่ได้จ้ะ
ก็ต้อง
ผลวิเคราะห์มา ตำบักหุ่งนี่ มันมีคุณค่าทางอาหารหลาย มันมีทั้งผักสด มีทั้งแคลเซียม มีวิตามินซี มีหมดทุกอย่างค่ะ ครบในนี่ แล้วปลาแดกเฮาก็สุก บ่แม่นดิบ ถึงจะมีผงชูรสบ้าง ผงชูรสก็มีประโยชน์หลายเด้ ไปใส่ต้นไม้ ต้นไม้ยังออกดอกออกผล เฮาใส่พอประมาณ เฮาอย่าใส่หลาย คันใส่หลายมันก็เลอะเกินไป มันก็บ่แซ่บ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อ สิกินให้เบิ่ง
ก็ไปประยุกต์เอานะครับ ที่ทำนี่ก็เป็นแนวทางนะครับ ถ้าใครชอบรสชาติที่จะอ่อนลงก็ลดลงตามส่วนนะครับ ชิมดูตอนผสมส่วนผสมครบแล้วเนี่ยก็ลองชิมดูนะครับ ถ้าชิมดูแล้วตัวเองชอบเด่นรสไหนก็เติมลงไปนะ ในเครื่องปรุงที่มันมีอยู่นะครับ
กินไปชิมไป แต่มาตรฐานก็คือส้มตำไทยอะ มาตรฐานก็คือให้มันเท่าๆ กัน มันจะบาลานซ์กัน ก็จะออกมาเปรี้ยวหวาน ถ้ามันไม่เท่าๆ กัน มันก็ไม่เปรี้ยว มันก็จะไปทางใดทางหนึ่ง
นะ ช่วงนี้ใครกลัวโรคติดต่อเรื่องโควิด ก็ทำกินที่บ้านครับ ซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มาทำ ที่ทำให้ดูนี่เป็นแนวทาง ก็ถ้าจับพอดีก็อร่อยนะครับ ถ้ายังอ่อนหรือว่าเข้มอะไรไปก็ปรับดูนะครับ ทำครั้งแรกเนี่ย ก็น่าจะรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยอ่อนอะไรนะครับ หรือว่าหนักอะไร ก็ปรับดูนะครับ
เอาวิธีแนะนำอ่ะเป็นพื้นฐาน
ครับ
แล้วนอกนั้นเราก็ไปเติมเอา
ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณ จะกินผักให้อร่อย
กินเต็มที่ เดี๋ยวเราจะกินบ้างนะ ให้ถือโทรศัพท์
เบิ่งคลิปใหม่ต่อไป
สวัสดีครับ